สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกม Dark Nemesis นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมา รีวิวระบบ Arena หรือว่าระบบ PP ภายในเกมนี้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูระบบ Arena กันสักหน่อยละกันนะครับ ว่ามันมีระบบแบบไหนบ้างนั่นเองเดี๋ยวเราก็ไปดูกันสักหน่อยละกันนะครับ ก็จะมีArena นะครับที่ เล่น1-1นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Arena ที่มีผู้เล่นหลายคนนั่นเองนะครับ ก็สามารถจับทีมได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยพาไปชมแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกไล่ล่าท้านรกอะไรพวกนี้เนาะก็จะเปิดทุกวันนะครับ ทุก2ทุ่มนั่นเองนะ แล้วก็จะมีBattle Royale นั่นเองเนาะก็อารมณ์เหมือนว่าใครเหลือรอดคนสุดท้ายก็จะได้ของรางวัลไปนั่นเอง แล้วก็พวกชุดฉายาอะไรแบบนี้นั่นเองนะ ก็ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้ไปนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูระบบ Arena แบบ 1-1 กันสักหน่อยนะครับ ระบบ Arena แบบ 1-1 เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็ เราสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จะมี rank บอกร้านค้าบอกนะครับ ก็ร้านค้าคือแต้ม Arena นะครับ ที่เราจะต้องเอามาใช้ซื้อของพวกนี้ แล้วก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ ผมบอกก่อนเลยนะว่าแต้ม Arena นี่คือสำคัญมากๆ เราต้องซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกตัวเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าต้องซื้อทุกตัวนะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันจะมีสายใยนั่นเองนะที่มันจะทำให้เราเนี่ยได้ status เสริมขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามลง Arena กันเยอะๆนั่นเอง เพราะว่าผมเชื่อว่าอันหลังๆเนี่ยมันจะ ใช้แต้มเยอะมากกว่านี้แน่นอนนะครับอย่างเช่นที่ผมซื้อมาเนี่ยก็20 เศษเนี่ยมันก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ2,000 แต้มหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะลืมไปแล้ว <laughs> ลืมแล้วต้องไปดูในไลฟ์สดนั่นเองเนาะเพราะว่าผมซื้อในไลฟ์สดนี่แหละ โอเค ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราลงแบบ บ่อยๆนะครับ ต่อสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีแต้ม Arena บอกอยู่นะว่าถ้าเราลงครบ100รอบอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะได้แต้มมานั่นเองนะครับ ก็แค่ลงก็พอนะครับ ไม่ต้องชนะนะ แค่ลงก็พอนั่นเองครับ ก็อย่างผมเนี่ยผมลงไป กี่รอบแล้วสูงสุดก็คือ24รอบหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดู24รอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ลงไปเลยนั่นเอง คือ Arena เนี่ยมันจะ รีเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็ อันนี้คือมันให้เราชนะไปเลยเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าต่อสู้ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เข้าต่อสู้ไปเลย เพราะว่าพลังผมเยอะกว่านั่นเองนะครับ ก็ Arena เนี่ยสามารถปล่อย auto ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นเองก็ได้นะครับ จะบังคับเองลง skill ก็สามารถทำได้นั่นเอง อันนี้ผมก็จะปล่อยให้มันเล่นไปเนาะ เพราะว่าพลังผมเยอะกว่าเขาเยอะมากนะครับ ก็ดี skill ไปปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับ แตก ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยคือ skill มันอลังการมากนะก็คือ skill ทีมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสะใจมากเลยอะไรแบบนี้คือแบบเห็นเลือดศัตรูเนี่ยลดเป็นข้ออะไรแบบนี้แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยโอ้โหเรานี่คือแบบ ก็เอาเรื่องนะอะไรแบบเนี้ย <laughs> โอเคนี่นะครับก็พอเราลงครบ25ครั้งครบแล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ของรางวัลตามที่เขากำหนดเอาไว้เนาะก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยลง100ครั้งนะครับก็จะได้แต้ม arena ก็ถือว่าสูงนะหลายพันนะครับก็ อย่าลืมมาลงกันละกันเนาะเพราะว่ามันสำคัญนั่นเองอย่างที่ผมบอกเลยโอเคต่อไปจะเป็น arena แบบหมู่กันบ้างนะครับก็เป็นกลุ่มเนาะเป็นทีมนะครับก็จะมี arena ผู้เล่นหลายคนครับอันนี้นะครับก็จะเปิด ตามเวลานั่นเองนะจะเปิดตามเวลานะครับก็ 4:30 ถึง 5 ทุ่มนะครับถ้าเป็นเวลาไทยก็ ไป 3:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับก็ น่าจะประมาณนี้เนาะหรือไม่ก็ประมาณ 4 ทุ่มนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันก็สามารถลงได้นั่นเองก็ถือว่าหลายชั่วโมงอยู่ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะเล่นไม่ทันไม่ต้องห่วงนะเล่นทันแน่นอนนะครับก็คือมัน ปิดตอนที่เซิร์ฟมันรีเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือจะรีตอน 5 ทุ่มเวลาไทยนั่นเองเนาะก็น่าจะประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวเรากดเข้าสู้ให้ดูละกันนะครับว่าระบบนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยว พาเข้าไปดูเลยโอเคโอเคทุกคนก็ ผมก็เข้ามาที่หน้าระบบ 5v5 แล้วนะครับก็ผมเนี่ยเล่นครบไปแล้วนั่นเองนะครับก็เห็นไหมว่าของรางวัลเนี่ยที่เรารับเนี่ยคือรับครบแล้วนั่นเองนะครับก็ผมได้ลองเล่นดูแล้วเนาะแล้วก็ ผมเนี่ยจะเล่นให้กับทุกคนดูเนาะว่าระบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ วิธีเล่นเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยจับคู่หลายคนนะครับนี่สามารถเชิญเพื่อนก็ได้นะครับลงกับเพื่อนก็ได้เนาะหรือว่าจะลงกับกิลเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่า เราเล่นคนเดียวมาโซโล่เลยแล้วก็จับคู่ด่วนไปแบบนี้เลยนะครับนี่ คือไวมาก เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้กับเพื่อนๆดูนะครับคือผมก็จะอธิบายไปด้วยนะว่า วิธีการเล่นมันเล่นยังไงบ้างเนาะโอเค อย่างแรกนะครับเพื่อนๆจะเห็นแต้มด้านข้างนะว่ามีแต้มอะไรบ้างเนาะก็ให้เราเนี่ย ไปยึดมานั่นเองนะครับนี่ไปยึดสีอะไรก็ได้นะไปยึดมาเลย นี่เดี๋ยวผมจะยึดให้ดูเนาะ แบบนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย พอเรายึดมาได้แล้วนะครับเราก็จะได้แต้มบวกมาเห็นไหมบนหัวเราเนี่ยบวกคะแนน3แต้มนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าเขต ตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็น5แต้มนั่นเองนี่แบบนี้คือมันจะบวกแต้มได้ไวนั่นเองนะ แล้วก็พยายามนะครับ อย่าให้ตัวเราตายนั่นเองนะเพราะว่าถ้าตัวเราตายเนี่ยเราก็จะ ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยก็จะตกไปนั่นเองที่มันคือมาตีเราละ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าทางที่ดีอ่ะลงกับเพื่อนก็ได้เนาะเพราะว่าต้องให้เพื่อนมาคุ้มกันนะครับ ไม่งั้นเราไม่ไหวนั่นเองก็คือคนอื่นเนี่ยก็จะมารุมตีตรงกลางนั่นเองนะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้แต้มศัตรูเนี่ย นำเรามานะอันนี้คือแต้มศัตรูนำนั่นเองคือเขาเก็บมาหมดเลยนะ นี่โหผมจะตายแล้ว คือแรงจัดเลยอ่ะ มันหวดตัวกันมากนะ เรียบร้อยนะครับผมก็ตายนั่นเอง แบบนี้เนาะก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกบัฟต่างๆมากมายตามวงตามแมปเลยนั่นเองนะครับก็ถ้าใครที่เก็บที่ยึดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไปเก็บพวก buff ต่างๆภายในเกมได้เนาะแล้วก็เข้ามาในวงก็ได้มันจะมี buff สีทองอยู่นั่นเองนะที่ทุกคนเห็นตาม map เลย ก็อารมณ์ประมาณนี้นะ ตานี้ผมว่าน่าจะแพ้นะเพราะว่า โหน่าจะเจอแบบตัวตึงเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะว่าเอ้ยแต้มมันมีแค่2ฝั่งนะครับก็เราเนี่ยสามารถยึดได้ทั้งหมดเลยมันจะเกิดอยู่4มุมนั่นเองเนาะก็ไปแยกคนอื่นมาก็ได้นะอะไรแบบเนี้ย นี่ผมก็เข้ามาตรงวงก่อน เก็บแต้มคะแนนอะไรให้เรียบร้อยนะก็ อารมณ์มันก็จะประมาณนี้นั่นเอง โอเคเราก็รอนะครับ เหมือนว่าศัตรูนี่น่าจะหิวคิวจัดๆเลยนะดูจากท่าแล้ว คือไม่มาอยู่ตรงกลางเลยนะคือไปไล่ฆ่ากดทีมเราแบบ เรียบเลย <laughs> โอเคมาแล้วนั่นเอง เราก็กด skill ไปปาดเข้าไป นี่นักเวทนะครับเล่นลิ้นนะครับเล่นลิ้นเล่นลิ้น เล่นลิ้นท่าเยอะจะหนีไปไหนตับเข้าไปมา ก็ถือว่ายังรอดอยู่ ท่าเยอะท่าเยอะนะ ท่าเยอะ ตีไปเลยครับไม่ต้องกลัว เลือดเราเยอะกว่าอยู่แล้วมันถึก อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> อ้าวโดดเข้ามาตายเองนะครับนี่เขาโดดเข้ามาตายเองเนาะ ก็เรียบร้อยไป โอเคเราฟื้นละ พอเราฟื้นเราก็เข้าไป เอาแต้มต่อได้นะครับเอาแต้มต่อได้เนาะนี่ตรงนี้นะครับ เข้าไปเอาแต้มเลย นี่ยึดมานะครับยึดมาก่อนแล้วก็ เข้าไปข้างในตรงกลางเนาะคือถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะได้อยู่แค่ประมาณ3แต้มนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในเขตเนี่ยเราก็จะได้อยู่ประมาณ5แต้มเนาะแบบนี้เลยคะแนนมันก็จะเด้งไวนั่นเองนะใครถึงแต้ม 2004 ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป นี่ ศัตรูมาละ อันนี้2ตัวเลยนั่นเองนะไม่น่าไหวเดี๋ยวเราถอยก่อนนั่นเองนะ เพื่อเราหายไปไหนไม่รู้นั่นเอง เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนี่มันจะมีบัฟสีทองอยู่นะทุกคนนะนี่ ใครที่ไม่ได้เก็บเนี่ยก็มาเก็บได้นะครับก็จะได้แต้มเช่นเดียวกันเนาะ นี่รอให้เพื่อนมาเพื่อนมาช่วยหน่อย จะตายแล้ว โอ้ดูเดี๋ยวคนเดียวนี่คือ โดดเข้ามาซะกลางวงล้อมเลยนะ คนเดียวก็ไม่รอดนะถ้าโดนลุมนั่นเอง <laughs> ต้องพลังแบบต่างกันจริงๆอ่ะนี่เราก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมก่อนแต่ว่าเราน่าจะแพ้นะครับ แต้มแบบไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ มีคนอู้นะมีคนแอบนะนี่ แล้วก็ฆ่าเลย เรียบร้อยนะครับ ตายคู่ พอเรายึดมาแล้วเนี่ยเราก็ไปเอาแต้มมาเนาะ เข้าไปในวัง นี่แบบนี้โอ้โหดูศัตรูแบบอยู่ข้างหน้าเพียบเลยนะแบบเหมือนรอ แบบเหมือนไม่ให้เข้า นี่ เราก็ต้องเล่นเชิงนะแต่แบบเพื่อนไม่เข้าเลยอ่ะ ต้องรอ skill cooldown อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราตายแล้วนี่นะ นี่มีโดดแล้วมีโดดแล้ว นี่เล่นเชิงนะเล่นเชิง นี่เราก็ยืนตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้แต้มเหมือนกันนะครับหน้า warp เนาะขอแค่เข้าเขตมาเนี่ยเข้าเขตตรงกลางนะครับก็จะได้แต้มมา ตอนนี้แต้มเรานำนะทุกคนเฮ้ยพลิกมาชนะเฉยเลยหรือเปล่า นี่เราอยู่ในเขตไว้นะอยู่ในเขตไว้นะครับคุ้มกันเพื่อนเพื่อนเลือดน้อย นี่โดนไล่อยู่ เราชนะเฉยเลยนั่นเองนะครับก็คะแนนเราเยอะกว่านั่นเอง 2,300 เนาะ ฝ่ายศัตรูเนี่ย 2,200 นั่นเองนะตอนแรกโดนนำนี่เรากลับมานำเฉยนั่นเองก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ จะไล่ฆ่าก็ได้หรือว่า จะยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนั่นเองนี่เป็นไง MVP ก็เป็นผมนั่นเองเนาะ แต้มนี่คือทำแต้มไป1,000 กว่าเลยนะส่วน อันนี้คืออะไรหนึ่งนี่คืออะไรฆ่าไปหนึ่งหรือยังไงไม่เน้นฆ่าเนาะเน้นเก็บแต้ม อะไรแบบนี้หรือเปล่าโอเคก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับก็ arena แบบ55เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู arena แบบอื่นกันบ้างเนาะว่ามีอะไรบ้างนั่นเอง เป็นไงกันบ้างนะทุกคน arena ทั้ง2รูปแบบนะครับก็รูปแบบแบบ11แล้วก็55นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ อีกเหลืออีก2ระบบนะครับอีก2ระบบเนี่ยตัวเกมนะครับยังไม่เปิดให้เล่นนั่นเองนะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเอง อย่างเช่นไล่ล่าท้านรกเนี่ยก็จะเปิดตอน2ทุ่มนะครับแล้วก็ Battle Royale เนี่ย จะเปิดตอน3ทุ่มนั่นเอง เวลา ในเกมนะครับก็ทุกคนก็สามารถมาดูได้เนาะว่า เวลาในเกมเนี่ยจะเร็วกว่าไทยเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็ถ้าเป็นเวลาไทยนะก็ อาจจะ2ทุ่มนั่นเองนะตอน2ทุ่มนะครับก็จะเปิดให้เล่นเนาะตอน Battle Royale หรือว่าไล่ล่าท้านรกเนี่ยก็จะเปิดตอน1ทุ่มนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเลยโอเคเดี๋ยวก็มาดูระบบกันสักหน่อยนะว่า มันมีอะไรบ้างนั่นเองก็ไปดูระบบกันสักหน่อยแล้วกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างเนาะโอเคนี่นะครับก็จะมีพวกปั๊บอะไรพวกนี้เนาะนี่ แล้วก็เก็บมาก่อนเลย โอเค บอสเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เนาะ3ชั้นตรงนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปดูสักหน่อยแล้วกันไม่รู้นะว่ามันจะมีให้เราดูหรือเปล่าโอเคอันนี้คือจะเป็นบอทนั่นเองนะครับกิลฝ่ายศัตรูนั่นเองนะนี่มันก็จะมีให้ดูเนาะเราก็ตีเลย เก็บ buff บอกเฮ้ยเก็บ buff บอก โอเคเราก็สามารถขัดศัตรูได้ตายแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยนี่บอสจะเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับเกิดทั้งหมด3ตัวนะเกิดทั้งหมด3ตัวนะก็จะเกิดตรงนี้แล้วก็ตรงกลางนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บ buff ต่อ เก็บ buff ต่อนะครับ โอเคคะแนนรวม20นะครับแล้วก็เก็บมานี่บอสเกิดแล้วนี่ไงบอสก็จะเกิดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ โอ้โห บอสที่มาเป็นขโยงเลยนะ แล้วก็ฆ่าไปก่อนนะครับเคลียร์ไปก่อน อันนี้เป็นบอทนั่นเองนะเพราะว่ามาทดสอบเนาะ แบบสอนระบบให้เรานั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลย โอเคเราก็จะมาตีบอสนะ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยคิวเนี่ยมันก็คนนะครับมันจะเยอะอยู่แล้วนั่นเองครับก็จริงๆแล้วถ้าเราไปเล่นจริงเนี่ยคนมันน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับนี่โอเคตอนเราฆ่าบอสนะครับก็จะได้คะแนนสร้างอะไรพวกนี้เนาะโอเคนี่บอสตรงกลางเกิดแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะไปตีได้เนาะโอเคหรือว่าไปตีได้แล้วหรือเปล่า มันต้องมี warp เข้าไปแน่ๆเลยอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะหาไม่เจออ๋อนี่ไง มี warp นั่นเองนะครับ เข้าไปเลย โอ้โหนี่กระโดดเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอสหลักเนาะถ้าเราฆ่าเสร็จก็จะได้พวกของรางวัลที่ดีเนาะ นี่เราก็ฆ่าเลย แต่ผมว่าบอสหลักจริงภายในกิลแบบตอนที่เล่นจริงเนี่ยน่าจะ ถึกมากกว่านี้นะฮะ ถ้าแบบมันเปราะบางแบบนี้คนในกิลลุมตีแบบแป๊บๆก็คือตายหาแล้วอะเชื่อผมดิ อันนี้มันแค่ทดสอบเนาะโอเค แล้วตอนเราตีเนี่ยก็น่าจะมีผู้เล่นอื่นนะครับที่เป็นฝั่งศัตรูเนาะเข้ามาชุลมุนด้วยแน่นอนนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราก็จะชนะเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรพวกนี้ไปนี่รางวัลอันดับนะครับรางวัลอันดับส่วนตัวมีหมดเลยนั่นเองโอเคก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลยนั่นเอง โอเคแล้วก็จะเป็น Battle Royale นะครับก็ มีไกด์บอกด้วยนะก็เหมือนเดิมเลย นี่เขาก็จะบอกนะครับว่า มีวงแบบวงเนี่ยมันจะบีบเรามาเองนะบีบเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นวงการพิษนั่นเองนะครับก็ ขอบเขตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามขั้นตอนนั่นเองนะก็อารมณ์เหมือน Battle Royale ทั่วไปเลยนะครับก็จะมีวงบีบเรานั่นเองก็จะบีบเราเนี่ยเข้ามาในวงที่ปลอดภัยแล้วก็วงที่มันเป็นพิษเนาะก็ ทุกแผนที่เนี่ยเป็นเขต PK เลยนั่นเองนะครับก็เจอใครก็สามารถฆ่าได้เลยแหละอารมณ์ประมาณนั้นเลยแล้วก็มี buff คอยให้เก็บนะครับก็ประมาณนี้เลยใครที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยถือว่าเป็น PP ที่มีหลากหลายรูปแบบนะครับทั้ง 1-1แล้วก็ 5-5 เนาะแล้วก็จะเป็นพวก Guild War อารมณ์เหมือน Guild War แต่มันไม่ใช่ Guild War แบบจริงๆนะครับก็ หรือว่าอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเรียกว่า Guild War ได้ไหมนะระบบไล่ล่าท้านรกเนี่ยเพราะว่ามันเปิดทุกวันนะตอน2 ทุ่มเนาะก็ถ้าเป็นเวลาไทยก็ตอน1 ทุ่มนั่นเอง ถ้านับเป็น Guild War เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ใช่เนาะน่าจะไม่ใช่ <laughs> หรือว่าอาจจะใช่อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคแล้วก็เป็นBattle Royale เนี่ยก็จะเปิดวันนี้นั่นเองนะน่าจะเปิดไม่ทุกวันหรอกมั้งอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้า เขียนว่าเปิดทุกวันเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ก็เปิดให้เล่นทุกวันไปเลยอะไรนี้ก็คือตอน1 ทุ่มเนาะอันนี้คือเปิดวันนี้แสดงว่าน่าจะเปิดไม่ทุกวันนั่นเองเนาะก็ ไม่แน่ใจนะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเปิดให้เล่นกี่ครั้งนั่นเองโอเคก็ประมาณนี้นะครับระบบ Arena ของเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละตอนนี้นะครับก็ที่ผมเนี่ยสามารถปลดล็อกมาได้นะครับเพราะว่าผมยังมีระบบต่างๆที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกอีกเยอะเลยนะครับก็นี่อย่างเช่นประมูลนะครับแล้วก็จะมีอันนี้อีกเนาะก็คือเป็นเลเวล70นะครับสร้างทีม5คนนะครับแล้วก็สัมผัสประสบการณ์โหมดเกมที่ตื่นตาเนาะแล้วก็รวมถึงมี arena ด้วยอีกมันจะมี arena ที่แบบว่า challenge ที่ยากด้วยนะ มาต่อสู้ด้วยกันเถอะก็น่าจะเป็นแบบ arena แบบทีมเนาะ55อีกแบบรูปแบบหนึ่งก็คือมันจะมีอีกนั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถปลดล็อกถึงนั่นเองเนาะเพราะว่ามันต้องเลเวล70นะครับแล้วก็จะมีโอ้โหอีกเยอะเลยนั่นเองนะก็อันนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเลเวล75นะครับแล้วก็จะเป็น เซตโบราณนะครับก็สามารถทำอุปกรณ์เซตได้เนาะโอ้โหดูดิ ถ้าเราทำเซตครบนี่น่าจะมีแบบแสงออร่าแน่นอนชัวร์เลยนั่นเองนะ มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งนะที่จะเป็นแบบชุดเอฟเฟกต์ไฟเลยนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นชุดเซตตัวนี้นั่นแหละก็น่าจะปลดล็อกตอนที่เลเวล85นะครับก็จะมีปลุกพลังอุปกรณ์อีกตอนเลเวล92เนาะก็ประมาณนั้นเลยเนี่ยผมจะพาไปดู skin สักหน่อยนะครับก็ไอเซตตัวนั้นที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเซตตัวนี้น่าจะใช่นะครับนี่โอ้โหอย่างเท่เห็นไหมว่ามันเขียนไว้ว่านะครับว่าเปิดใช้งานเซตมังกรไฟครบเซตนะครับก็น่าจะเป็นฟังก์ชันเมื่อกี้เลยนะที่เราเนี่ยพาไปดูกันมาเนาะเมื่อกี้เราก็ถือว่าโอ้โหอย่างเท่เลยนะมี เอฟเฟกต์ไฟเผาสายฟ้าโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนี่ยก็สามารถมาดูระบบพวก skin ได้นะครับมีปีกมี ดาบนะครับแล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะที่เราเนี่ยอยากได้ไหนเนี่ยก็สามารถกดดูได้นะครับนี่มังกรรอบตัว สายฟ้านะครับก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นดอกไม้ไฟก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะเอาเป็น เอนิวก็ได้เหมือนกันนะสายฟ้าข้างหลังนี่อย่างเท่เลยนะ ก็จะประมาณนั้นแหละระบบเกมนี้ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองสวัสดีครับ